ค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bright sakura channel นะคะ วันนี้เราจะมา เล่นเกมกับเพื่อนกัน ใช่ไหม
ใช่ จะเริ่มแต่งตัวยัง
นี่นะคะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วันนี้เราใช้ปากกา iPad ด้วยนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
มันก็ยากอยู่แหละเธอ
มาพร้อมนะ
โอเค
3 2 1นี่เราจะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะใช้ตัวอะไรก็ได้นะ
เราจะใช้เป็นตัวนี้ครับโอ้ ไปกัน
มาทุกคนเรามาเล่นแมป dandyworld นะคะ ใครเคยเล่น dandyworld มั่งเอ่ยชเวชเวแป๊บแป๊บปะ
ไปจ้า ให้ฉันเป็นตัวรอดหรือเธอเป็นตัวรอด
เป็นตัวไหนก็ได้ฉันไม่มีตัวล่อเลย
งั้นฉันเป็น
เธอเป็นโคมไฟแล้วแหละ ดูกันว่าจะฮาแค่ไหนหรือว่าจะตลกแค่ไหนหรือว่าจะตาย มากแค่ไหนนะคะไปดูกันไปกันไปแต่งก่อน
เอาไปไหนแล้ว
ก็เข้าไปในนี้
ไฮ ว้าวไม่เฟนนะ เออเอาฟินเข้ามาด้วยกันเอ้ย เออเอาเหอะ คือ เอิ่ม
ก็คือทิชามาด้วย
เอิ่ม
เธอเป็นอะไรอมอยู่แล้ว เอ็มอยู่ได้
คนอื่นมันมาเล่นกันได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าช่างเขาเถอะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันเป็นคิงเกิร์ลถ้าหัวใจคนอื่นเอาไหม
มาดู 1 2 1 2
ก็ละแต่ว่าตัวนี้ก็ดี
3 4 1 2 3 4 5มีแค่5คน อ๋อ6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 7คนโอเค
บายสกอต บี้ไม่มีใคร ทำ พูด
นี่เราอยู่นี่ เป็นตัวนี้เลย เป็นตัวนี้
ถ้าไอ้พูเดินแย่งเธอบอกฉันนะ
เฮ้สวัสดีค่ะ
ว้าวลูลีแอมลูลี
จริงเหรอลูลี่
แต่ว่าจะหมดแล้ว
แล้วก็ต้องระวังนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะมี ตัวทวิตตี้อุ๊ยเจอลูกอมนะขอนะไม่เกรงใจใคร ชแวบ เก็บเทปไปชแวบชแวบ
เมื่อไหร่จะได้ skill เช็ค
โอ้โหเจอเทปอีกแล้วอุ้ยลูกอมฉันเอามาฟิน ตอนนี้เราก็จะไปหาที่สกัดกันนะคะแต่ที่รู้ก็คือบล็อกเทนค่ะ
ผีมาหา
บล็อกเทนนะให้ดูเลย
ฉันอยากเล่นบาบูโทไหม
มันโดนฉัน ใครมีผ้าพันแผลบ้าง
ไอ้บาบูโทมานี่
ผ้าพันแผลช่วยสิ่งทุกอย่างได้
เธอมีผ้าพันแผลเหรอ
ตกใจหมดเลย อิลูลี่ I am อาลูลี
เป็นไงล่ะไอ้
่ มาบล็อกเทน
อุ้ยฉันเจอที่สกัดแล้วอยู่ใน
ขอหน่อยขอหน่อย ไม่เป็นไรรอหน้าลิฟต์ก็ได้
ไม่
เป็นตัวล่อให้ตอนนี้ ตอนสุดท้ายเดี๋ยวเป็นตัวล่อให้อะ
ฉันชอบ skill ชุด
อาชเวบเทป ใครก็ได้มาช่วยหน่อย
เธอฉันเกลียดจีจีแต่ไม่ต้องอะไรหรอกมั้ง เอ็ด
ไม่มีคนช่วยเราเลยเราจะตาย ช่วยเราหน่อยบอกเทน ตอนนี้ต้องการ
คือเขาอะไร
ยาด่วนๆเลย
คือฉันก็บอกแล้วไงว่าอย่าให้เล่นกันหนึ่งสองสามคนสี่ห้าหกเจ็ดเอาใครตายวะ ใครตาย
เรา
อ๋อตายอ้ายไม่นะ มันจะตาย
มากลับมากลับมากลับมาที่นี่
โอ้ตาบอลพอ
กลับมาที่ dandyworld กัน
ตาบอลพอโอ้โหมาขายชั้นที่สองเธอคิดดูดูดู นั่น
ชเวบ ชเวบนี้
เอางี้ใครเป็นตัวล่อของฉุบ
ยังยาวไปกระเป๋ายิงฉุบเอ้ย
ฉุบไก่ ให้ฉันเป็นโคมไฟอยู่ดีมั้ง เราเล่นเป็นฟินกันอยู่วันเอาไหมดีกว่า
ฟิน ฟินดิ แต่เธอไม่เป็นโคมไฟเหรอ
ไม่เป็น
มีร่างโคมไฟอยู่ก็ดี
ฉันมีโคมไฟใช้อยู่เลย แต่ฉันจะไม่มีฟินแล้วนะ
อันนี้เราก็เป็นโคมไฟนะเอ้ยเป็นอะไรนะฟินฟินฟินมันเป็นน้ำนะคะ ฟิน
ไปกันเอ้ยไม่ใช่เองนี่ เองอยู่ไหน มันมีฟินอยู่3คนอ่ะ นี่ไงเชอรี่ มานี่ ฉันอยู่ในลิฟต์ What the hell คือมีแต่มีอยู่คนหนึ่งที่แตกต่างจากพวก
ก็คือชื่อมันมีหลายคนก็คือแบบก็ไม่รู้ไงว่า เธอชื่อเชลลี่หรอ แล้วก็เธอชื่อเชลลี่หรอ แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวจริงตัวปลอมคืออะไร
ไม่ เชลลี่ ไอฉันเป็นเชลลี่ที่มีหู ฉันไม่ได้เป็นเชลลี่ที่ไม่มี
ไม่บอกกันล่ะ คนเราก็ไม่รู้กันนะคะทุกคน
ฉันเป็นเชลลี่ที่มีหู
น่ารักไหมเป็นน้องคาบิบาร่านะคะ
ฉันมา ตึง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 
เล่น Roblox อันนี้เล่น Roblox ตั้งแต่5 ขวบนะ
ตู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 
อุ้ยก็คือตัวนี้ฟินหมดเลยอะ
ตู
ตอนนี้ฟินหมดเลยทุกคน
ใช่ฟินเต็มตัว ฟินเต็มเลย
ใส่โคมไฟไปยัง
เราจะบอกคนอื่นว่า
เดดี้รัน อุ้ยขอเทปนะ อุ้ยเอาเทปเราไปอ่ะ นั่นไงฉันขอเทปนะอย่า
ขอเทนะอย่า
โอเค
ว้าวกล่องฉันขอนะ
กล่องอะไรอ่ะ
กล่องช็อกโกแลต
กล่องยา
กล่องช็อกโกแลต
อ๋อ อันเล็กอันใหญ่
เฮ้ยอันใหญ่มีอันเล็กด้วยเจออันเล็กแล้ว แต่ว่าเจอหนวดกุ้งก่อน
นี่ไงหนวดกุ้ง โอ้โห ตอนนี้
ว้าวใบนี้เอ็มอาใบนี้ไอ
ว่าแล้วต้องมีไรนี่ ไปนี่หรือเปล่า
คือฉันเจอที่สกัดสองอันเลยอะ
พาเราไปหน่อย เราเก็บลูกอมได้
ไม่ได้คือฉันโดนไล่
อ๋อ ฉันเห็นเธออยู่แต่ว่าโคมไฟมันมาหาเราค่ะ ใครก็ได้มาช่วยเราหน่อย
ใช่ ฉันช่วยไม่ได้เพราะฉัน กัดแล้วก็แบบ
ตอนนี้ฉันเห็นเธออยู่ด้วย
นี่ไงเธอ
เอาไม่ได้เพื่อนเอาแล้วอะ
อยู่ในห้องนั้นดิเอาเลยดิ
เธอหนวดกุ้ง
โอ๊ยกำลังสกัดอยู่
อะไร
ก็ฉันรอไม่ได้ฉันเหลือ
เธออะไรนี่มา ขอร้องเถอะช่วยเราก่อน
ฉันรอได้แค่นี้แล้วล่ะ ตอนนี้ฉันเจ็บเฮ้ย ฉันเกลียดไอ้เชลลี่ เอ้ย ฉันเกลียดเธอที่สุดเนี่ย เอ้ย ฉันเกลียดเชลลี่ เชลลี่อีกคนหนึ่งไม่ใช่ฉัน
เอา
เชลลี่มันแย่งเพื่อนฉันนะฉันเกลียดมันมากเลยแต่ก็เอาเถอะ เธอไปรอหน้าลิฟต์เลยไหม
มีสอง ไม่ฉันจะทำสกัด ถ้าฉันไม่ได้สกัดฉันจะออกจากเกมนี้ ฉันบอกว่าฉันอยากได้สกัด ฉันบอกว่าอะไรฉันอยากได้สกัด
ไม่ ฉันไม่ให้
คนอื่นก็ไปเอาอยู่ดี ต่อไปฉันจะแย่งของเธอแหละ
ได้ เอาไปเลย เอาไปเลย
<laughs> แบบนี้
ฉันไปรอหน้าลิฟต์เธอตายก็ได้ไปเลย เอางี้ดีกว่าฉันจะช่วยเธอ ไม่อยากให้ฉันชั้นหนึ่งไปก็ได้แต่ว่า ฉันว่านั้นเราน่าจะเล่นกันแค่สามคน อุ้ยฉันวิ่งเร็วขึ้นปืนเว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 นไปกันเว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 นยิ่งกว่าเดิมเลยเธอ ความเร็ว
ใช่ เว้นมากกว่าเดิมเลย
เออเมื่อกี้มีคนสกัดเสร็จแล้วอ่ะแต่ก็
โอ
มาเร็ว้มาเร็ว
ยเหลือหนึ่งหัวใจแล้ว
แล้วทำไมเหลือหนึ่งหัวใจ
แล้วก็วิ่ง ลงทางมา อ่ะเอาตัวรอดได้แล้วหนึ่ง ยูฮู
ถ้าแดนดี้มันมาขายของดีๆตอนเนี้ย ไม่ดีหรอกมั้งเดี๋ยวฉันจะหายาให้เธอ
จ้าจ้าจ้า ปากกาเป็นไร
สามเรามีหัวใจสามผู้ชายคนนี้มีสองคนคือเธอมีหนึ่ง สามสองหนึ่งป้า
ฮะ <laughs> 3 2 1เออ
ถ้าหนูตายหนูก็ได้
เธอเป็นพระราชาเนี่ย
เออ
ถ้าเราเป็นทาสรับใช้ เนาะ อุ๊ยฉันขออันนี้ฉันขอข้างบนนะเธอย่าเอาไปเลย วิ่งสุดขีดเลยเชลลี่เอาไป
เชลลี่บ้านเธอสิเชลลี่ไทย
อุ๊ยเธอ
อะไร
ไอกีกิ
อ้า เออไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไอเชลลี่อย่าแย่งฉันนะ
แต่ที่รู้ระวังกีกิด้วยนะ
ใช่ฉันรู้พอตอนนี้เราวิ่งแวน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 
แล้วเราก็ดูของปลอค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย
เธอไปหน้าลิฟต์เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวเธอตาย ฉันขอร้องอ่ะฉันขอร้องที่สุดในโลก
โอเค
แล้วเธอก็ขึ้นมาด้านบนเธอก็จะเจอฉัน
อ๋อโอเคแต่ว่าฉันอยู่หน้าลิฟต์
เธอก็ขึ้นมาด้านบนนี้
ฉันอยู่หน้าลิฟต์แบบไม่
อ๋อลืมไปว่ามีฟินแล้วก็ไอตัวนี้มันวิ่งเร็วอะ เว ไอฟินมันวิ่งเร็วเพราะว่ามันลื่นไง
อ๋อฮะ ฉันอยู่หน้าลิฟต์อยู่ฉันกำลังรอ
อีทอ่ะเธอ ฟินจะไปหาเธอหรือเปล่าหรือว่าเธอ ฉันเจอกิกิ
ไหนกิกิอ่ะ
อยู่ใกล้ๆลิฟต์ส้มอ่ะเธอ
เออฉันเห็นละ
ทำไมฉันไม่เห็นเธอเลย ลิฟต์ส้มอยู่หรือว่า
ทำไมอ่ะ
ฉันโดนไล่
เออกิกิมันไม่ดีเลยนิสัยไม่ดีเลย
คือตอนนี้เราโล่ให้เพื่อนนะ
ตอนนี้เพื่อนเอาไปแล้ว
Monday Tuesday Wednesday เธอเห็นฉันตอนไหน เธอเห็นฉันได้ไงอ่ะ
เราตายแล้ว <laughs> เราแกล้งเธอ
อ้าว
<laughs> เราแกล้งเธอ เธอจะยอมครั้งที่สามไหม เธอจะยอมครั้งที่สองไหม
ฉันจะยอมตาย นั่นแหละ ขอร้อง ปึ้งปึ้งปึ้ง
ครั้งนี้เราจะต้องเจอแดนซี่ให้ได้เนี่ยแดนดี้
ว้า ว เราจะต้องเล่นสองคนให้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวพวกเราตาย
แดนดี้หน้าตาแบบนี้เลย แต่เราจะให้ดูกันว่าแดนดี้ที่เราอยากเจอก็คือเป็นหน้าตาเป็นยังไง
แต่ฉันอยากให้เจอไอเนี่ย
เอาตัวไหนดีวะเอาตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้
มันทำไมน้ำ อยู่ไหน อ๋อนี่
อยู่นี่เดี๋ยวเราไปสวมบทบาทกันก่อนให้น้องๆดูว่าเราจะให้น้องๆดูว่าแดนดี้ที่เราตามหามันหน้าตาเป็นยังไง
เธอเล่นเป็นฟินหรือเล่น
ในชีวิตจริงเลย อาชเวฟ รอก่อนนะคะ
เราเพื่อนเราด้วยก็คือเรานั่นแหละเธอรอฉันด้วย
มาใกล้เข้ามาแล้วนี่เป็น น้องเหมือนเดิมเลย
แป๊บนึงนะเธอขอเข้าร่วมด้วย
เราจะ นี่แดนดี้ที่เราบอกนะ
ไหนไหนไหนไม่เห็นเธอรู้เปล่าว่าพี
นี่
แอนปู
เดี๋ยว EP หน้ามาทำให้ใหม่นะ แล้วก็สำหรับทุกคนก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ขอกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ตอนนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊ม
บายบายครับทุกคน